สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสอง หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสองเลขสามตัวบนออกสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสองเลขสองตัวบนออกหนึ่งสองเลขสองตัวล่างออกหกเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสอง หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสองเลขสามตัวบนออกสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสองเลขสองตัวบนออกหนึ่งสองเลขสองตัวล่างออกหกเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบสามพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสอง หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสองเลขสามตัวบนออกสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสองเลขสองตัวบนออกหนึ่งสองเลขสองตัวล่างออกหกเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ